สวัสดียินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่channel ของ xaomsakarin กันเลยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่อง map ที่เป็นตำนานเลย map หนึ่งนะครับผมซึ่งณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้เลยว่าน่าจะเป็น map ตายไปโดยสมบูรณ์นะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยคนเล่นเนี่ยเคยขึ้นถึงแบบหลักหมื่นเลยนะครับแต่ก่อนแต่ปัจจุบันตอนนี้คนเล่นเหลือไม่ถึงหลักร้อยครับนั่นก็คือ map Steve One Piece นั่นเองนะเดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังกันเลยนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเรื่อง map Steve One Piece นะครับทำไมมันถึงตายทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ได้นะครับผมก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับผมก็ฝากที่จะกดไลค์ให้เป็นกำลังใจคนละ1ไลค์นะครับผมและเดี๋ยวเราไปเริ่มดูคลิปวิดีโอกันเลยนะครับผม
ยังมีผู้ชมอีก 79% นะครับผมที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม
โอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มพูดกันเลยดีกว่าว่า Steve One Piece เนี่ยมันตายเพราะอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอเริ่มจากเรื่อง gameplay กันก่อนเลยนะครับผมนะเรื่อง gameplay เนี่ยหลายๆคนเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้คนหลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะเล่นเกมเกมหนึ่งได้เลยนะครับผมซึ่ง gameplay ของ Steve One Piece เนี่ยพูดกันตามตรงว่าณตอนนั้นอ่ะมันมีความแปลกใหม่เพราะว่าอย่างแรกเลยครับผมเรื่อง stat เนี่ยstat เนี่ยมันจะไม่ได้ได้จากการอัพ stat แบบของแบบพวก blox fruits หรือว่าอะไรงี้นะ stat ทุกอย่างเนี่ยจะต้องเป็นการฟาร์มจากการใช้มือเท่านั้นอย่าง melee เงี้ยก็คือก็ต้องไปต่อยมอนนะครับผมนะขี่ stat ถึงจะขึ้นอะไรประมาณนี้ก็คือจำเป็นจะต้องใช้ทางด้านของตัวค่าอันนั้นๆก่อนเพื่อที่จะทำการอัปเกรดนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่เมื่อเทียบกับณตอนนั้นซึ่งโอเคมันก็มีความแปลกใหม่แต่ว่าในความแปลกใหม่เนี่ยมันก็มีความที่แบบยังไงก็ไม่รู้อะเพราะว่าหนึ่งเลยคือพอมันเกมเนี้ยพอเราฟาร์มครบเสร็จทุกอย่างใช่ไหมมันก็ไม่มีอะไรให้ทำอ่ะมันคือหมดสิ่งที่จะทำนะก็คืออย่าง blox fruits อย่างเงี้ย blox fruits พอเวลตันมันยังมี PVP ให้เราไปเล่นไงแต่ว่าเกมเนี้ย PVP มันก็ไม่ได้เด่นชัดอะไรกันขนาดนั้นนะเพราะว่าแล้วก็เรื่องระบบ PVP ผมมองว่ามัน PVP ค่อนข้างจะยากนะคือ PVP เนี่ยไอ้เรื่อง PVP หลายๆคนก็แบบมันน่าจะทำมาออกมาให้ง่ายๆหน่อยเพราะว่าเรื่องการเล็งการนู่นนี่นั่น skill เนี่ยมันค่อนข้างจะเล็งยากสำหรับสตีฟวันพีชนะโอเคแล้วก็เรื่องต่อไปนะครับผมนะที่ผมอยากจะหยิบมาพูดก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ dupe ของซึ่งการ dupe ของเนี่ยเราเห็นกันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยอย่างตัวเงินเบลีใครหลายๆคนนะผมเชื่อว่าก็น่าจะได้เห็นผ่านๆบ้างแหละสำหรับคนบางคนนะที่ว่าแบบเอ้ยสอนฟาร์มผลไม้ปีศาจเอ้ยสอนไม่ใช่สอนเนี่ยอะไรนะสุ่มผลไม้ปีศาจในงบ100ล้านนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่อะ100 ล้านในเกมเนี้ยมันไม่ได้หากันง่ายๆแล้วครับส่วนใหญ่100 ล้านในเกมเนี้ยมันคือการ bug กันมาครับเนี่ยอย่างเงี้ยทางของพี่ฟองอีดิตี้เนี่ยไอ้ว่าโอ้โหเงินเนี่ยแบบเยอะพึบเลยก็นั่นแหละครับมันก็คือการที่ไป bug เงินมาพูดกันตามตรงก็คือหลายๆคนน่ะเผื่อจะไม่รู้นะเรื่องเกี่ยวกับเงิน100 ล้านส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยได้หากันเองนะครับส่วนใหญ่เงินมัน bug กันมาทั้งนั้นแต่ปัจจุบันผมไม่รู้นะว่าไอ้ bug เงิน100 ล้านเนี่ยเขาแก้ไปแล้วหรือยังนะเพราะว่าไอ้นะคลิปที่พี่อีดิตี้ที่ผมให้ดูนั่นก็2 ปีกว่าแล้วนะ ลำดับต่อไปเลยนะครับผมนะเรื่องที่มันทำให้แลดูน่าเบื่อก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบั๊กนั่นแหละครับบั๊กมันค่อนข้างที่จะเยอะก็คือผมไม่รู้ว่าผมจะอธิบายยังไงดีแต่ว่าคือบั๊กมันค่อนข้างจะเยอะมากสำหรับในเกมแล้วก็จะมีอีกเรื่องนึงนะครับผมที่ใครหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ hack เนี่ยไอเกมเนี่ยมันก็มีแล้วมันก็ไม่ได้มีน้อยๆด้วยมันก็มีเยอะเช่นกันนะครับผมก็คือ hack เนี่ยแล้วก็พอ hack มันเยอะแทนที่แอดมินเขาจะใช้เวลาไปแก้ปัญหาแอดมินก็ไม่ได้แลดูจะไม่ได้สนใจอะไรเลยนะลำดับต่อไปเลยนะพอพูดถึงเรื่องแอดมินผมก็คงต้องไม่พลาดที่จะพูดเรื่องกับข้อนี้ก็คือแอดมินในเกมนี้ผมมองว่าเหมือนเขาจะทิ้งเกมนี้ไปแล้วนะก็คือว่าจะมีอัปเดตออกมาแต่ละทีเนี่ยค่อนข้างที่จะนานมากๆแล้วพออัปเดตมาก็แบบเป็นอัปเดตเล็กๆไม่ใช่อัปเดตใหญ่ซึ่งผมไม่รู้หรอกนะว่าไออัปเดตผลใหม่ล่าสุดของ Steve One Piece เนี่ยคือตอนไหนเพราะว่าขนาดใน YouTube เองอ่ะผมพยายามจะหา Steve One Piece New Fruit แต่ส่วนใหญ่ก็คือแบบ2ปี <laughs> ส่วนใหญ่ก็คือแบบ2ปีทั้งนั้นเลยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปหาเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลตรงเนี้ยมาจากตรงไหนอะนะก็คือเรียกกันง่ายๆเลยก็เหมือนกับแบบไอ้เจ้าของเกมเนี่ยมันน่าจะปล่อยเกมทิ้งไปแล้วนะพูดกันตามตรงเพราะว่าถ้าเกิดให้ประมาณคาดประมาณรายได้นะคือเกมเนี้ยมันมีคน visit ทั้งหมด115 ล้าน115 ล้านเนี่ยเทียบกับเกมดังบางเกมได้เลยนะแล้วตัว game pass แต่ละอันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าราคาจะถูกนะเห็นป่ะ 2,500 อย่างเงี้ยไอ้นี่รู้สึกจะเป็นฮาคิราชันมั้งผมจำไม่ได้แล้วก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ VIP ที่ราคา500 Robux เนี่ยโอ้โหบอกเลยครับยาวอิ่มอ่ะบอกเลยกินอิ่ม <laughs> กินดิ้มอ่ะอิ่มเลยอ่ะแล้วตอนนั้นเราคิดแบบคนเล่นสภาพแบบคนเล่นเป็นหมื่นอ่ะอย่างน้อยๆอ่ะคนเล่นเป็นหมื่นมีสักแบบ10คนอย่างเงี้ยมีสักแบบ10คนซื้อ game pass ไปอ่ะ2,500 10คนก็เท่าไหร่ 25,000 25,000หักไป 30% ก็อย่างน้อยๆก็น่าจะได้แบบ 20,000 กว่าๆเกือบ 20,000 นะครับทุกคนก็คือแบบคือมันคุ้มแล้วอ่ะ <laughs> คือเหมือนแบบพอเขาได้เงินคุ้มแล้วเขาก็เลยปล่อยเกมทิ้งเลยอ่ะก็คือแบบปล่อยยาวไปเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนแบบมันกลายเป็นเกมร้างไปโดยปริยายอะนะเนี่ยเผื่อใครหลายๆคนจะใส่ร้ายว่าเอ้ยเนี่ยพี่ไอ้เรื่องเงินบั๊กกันได้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ยทุกคนก็ลองมาดูตรงนี้เอานะครับเนี่ยอันเนี้ยเห็นเงินได้ชัดเจนเลยเห็นป่ะเนี่ยคือแบบเห็นก็ได้อย่างชัดเจนเลยดูนะไอ้เขานี่มีพัดไอ้เขานี่มี100 ล้านไอ้เขานี่มี100 ล้านอ่ะแล้วพอไอ้ตัวไอ้เขาเนี่ยมันใช้คำสั่งเนี่ย pay ใช่ไหมพอ pay ปุ๊บเขากดออกจากเซิร์ฟครับไอ้ตัวเงินเขาก็ไม่เสียแล้วตัวรหัสตัวนี้ก็ดันได้เงินด้วยก็คือแบบมัน dupe กันได้ง่ายๆเลยครับเรื่องเกี่ยวกับเงินนะคือมันไอ้ bug เนี้ยมันมีปัญหามานานมากแล้วครับทุกคนแล้วมันก็ยังไม่แก้เรื่อง bug ไอ้อันนี้สักทีก็คือแบบมันค่อนข้างที่จะนานแล้วนะสำหรับไอ้เรื่อง bug เนี้ยคือถ้าเกิดเทียบกันตามตรงตั้งแต่ผมเล่นตั้งแต่ปี1919กันตอนเนี้ยก็คือแบบ 2-3 ปีแล้วก็คือแบบมันยังไม่แก้ bug นี่เลยนะครับผมก็ไม่รู้เลยว่าเขาสรุปว่าเขาจะอัปเดตเกมหรือเปล่าหรือเขาปล่อยเกมทิ้งไปแล้วก็คือถ้าเกิดเราไปนั่งดูเรื่องเกี่ยวกับ about ในเพจของเกมใช่ไหมก็คืออัปเดตล่าสุดก็คือวันที่8เดือน10ครับแต่8เดือน10เนี่ยผมไม่รู้หรอกนะว่าเขาอัปเดตอะไรออกไปนะเพราะว่ามันไม่มีคนทำคลิปรีวิวออกมาเลยก็คือเกมมันน่าจะดับไป แบบดับสนิทไปแล้วอะครับทุกคนเนี่ยผมลองเฟซดูอีกหนึ่งทีนะว่าตอนนี้คนเล่นเหลืออะไรตอนนี้คนเล่นเหลือ65คน favorite เป็นแสนเลยนะแต่คนเล่นเหลือแค่แบบหลัก10คนอย่างเงี้ยก็เจ้าของเกมก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าเกมมันตายจริงๆแล้วเหมือนเขาจะไม่สามารถดึงที่จะกลับมาให้คนกลับมาเล่นกันได้แล้วครับเพราะว่าถ้าเกิด reset ของไปเนี่ยมันก็เหมือนแบบคนบางคนเขาก็แบบคนที่เล่นมานานก็แบบเอ้ย reset ของฉันทำไมอย่างงู้นอย่างนี้แล้วมันก็จะเป็นปัญหาไปอีกในระยะยาวนะครับ <laughs> ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับเรื่องเกี่ยวกับ Steve One Piece นะครับผมใครหลายๆคนถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาได้ใต้ description นะครับผมรออ่านอยู่นะก็คือแบบผมพูดกันตามตรงเลยว่าคลิปวิดีโอเนี้ยผมทำออกมาแล้วพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยนะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วผมไม่สามารถพูดได้หมดใครที่พอแบบพอเรียบเรียงอะไรมาให้ได้ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาดูนะผมรออ่านอยู่นะครับขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวกลับลาไปก่อนดีกว่าเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับท้ายคลิปครับผมเดือนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามากดติดตามตอนนี้channel เราใกล้ครบ 200,000 ผู้ติดตามแล้วใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกด sub กันด้วยนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม